ป้าด ติดหน่วยหลายแท้ สิล่วงทิ้งวะน้อเนาะอู้ย มะม่วง มะม่วงอยู่ในสวนยายเพ็ญ น้ำดอกไม้ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนยายเพ็ญออกมาสวนเนาะค่ะเนาะ มาหดผักหดมีซอยแม่แต่ว่าบ่ทันแม่ยายเพ็ญดอกแม่ยายเพ็ญหดแล้ว คุณนะ มะม่วงยายเพ็ญ เราหดแล้วยายเพ็ญก็เลยเลาะ เบิ่งหัวเบิ่งสวนเนาะค่ะเนาะมื้อเช้าคุณทิมก็มา คุณทิมมาหดกล้วย โอ้ ติดหน่วยอยู่ค่ะทุกคนค่ะ แต่เบิ่งมันสิร่วงสิโรยวะเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่าบ่ร่วงบ่โรยนี่ ถือว่าดกเด้อค่ะทุกคนค่ะนี่เห็นจังซี่เนาะ ถือว่าดก อยู่ในบ้านน่ะน้ำดอกไม้ยายเพ็ญก็เริ่มออกดอกแล้ว กับ สามฤดูเนาะค่ะเนาะเริ่มแล้ว โอ้ ดกดกอย่าล่วงนะพุ่นนะ อย่าล่วงเด้อ คุณทิมมาหดเงาไว้อยู่นี่ หดเงาหดต้นไว้อยู่ ต้นนี้เป็นยังไง ต้นนี้ก็พ่อมีแน่เนาะค่ะเนาะ น้ำดอกไม้คือกัน น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้นี่มันเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะ มันเป็นก้อน โอ้ ซุ่มหนึ่งกำลังที่เริ่มออกช่อก็มีค่ะทุกคนค่ะคุณ นี่ กำลังเริ่มออกช่อเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นมาพร้อมกัน กำลังเริ่มออก ช่อ บางช่อก็ออกหน่วยแล้วติดหน่วยแล้ว ไม่พร้อมกัน มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ในหัวในสวนเนาะค่ะเนาะ ห้อยคุณทิมหดไปมื้อเช้านี่ เงาข้าวเปียกอยู่ เปียก แม่ยายเพ็ญยัง ออกกับหลาน เพ็ญออกมาสวนกับหลาน ว่าสิมาหดซอยเล่านี่ล่ะ ว่าท่านเล่าเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งฝรั่ง เสียงเพลงก็ดังเลยค่ะทุกคน อยู่ในช่วงปีใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ บางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็ยังม่วนยังซื่นอยู่ เฉลิมฉลองปีใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ ยังสนุกสนานอยู่ แต่ว่า เฮามี ผักมีหั้วมีสวนต้องหดเนาะค่ะเนาะ บักสีดาค่ะทุกคน มีฮั้วมีสวนมีผักมีหมี่ต้องหดก็เลยต้องออกมา โอ้ยต้นนี้แหมทุกคน ทั้งหน่วยใหญ่ทั้งจอดอก บักสีดาก็พอได้กินเนาะค่ะทุกคนค่ะพอได้กิน ถ้าฟ้าวเก็บเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้าฟ้าวเก็บกะทันนกนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> โอ้เราหด เราหดไปหมดเลย เปียกมายอดแม่แย่มุดทีมหดหัวเศร้านี่ เริ่มงามขึ้นมาเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เราหด เบิ่งสิผิดลิขสิทธิ์บ่เนาะเนาะเพลงดังเติบเนาะค่ะเนาะ จะติดลิขสิทธิ์ไหม บางแนบแม่ยายเพ็ญเนี่ยเอาไปขายหลายหน่วยละเด้ เราขายหลายรอบอยู่ บางแนบนี่เวลามันเป็นนี่คือมันเป็นซ้อนกันเลยเด้ค่ะทุกคน มันจอหน่วยล้อพุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะอยู่ข้างล่างอ่ะทุกคนบ่รู้ว่าสิเห็นบ่ บางแนบเนาะค่ะเนาะ ลางเที่ยใบมันใหญ่มันปกคลุมใบแม่ยายเพ็ญก็บ่เห็นพุ่น ป้าโธ่พี่บางแนบ หน่วยนี่ใหญ่ล่ะ ป้าด บางแนบใหญ่หลายแท้แม่ พุ่นน่ะ ทุกคนมึง ลุนคิลินอยู่ ทั้งพุ่นอีกโอ้ยตายสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน แล้วปลูกหลายพร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วปลูกหลายกว่าทุกปีเลยเด้นี่สุดนี่ 3-4 พุ่มนี่กับบ่อยู่บ่หวันเด้แต่พุ่มเดียวกับพอแห้งแล้ว พุ่นน่ะ พุ่น ทุกคน รุ่นนี้หลายหน่วยอยู่ แต่ว่าบักอื้อแม่ยายเพ็ญเนี่ยจังได๋บ่ทันเห็น มีหน่วยใหญ่ให้เห็นเลย เห็นโจหลายแต่ว่าบ่ติดให้เนาะ ไม่ติดให้ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศอยู่ในหัวในสวนนี่แหละค่ะ โอ้บักเขือเทศเราก็ ติดหน่วยให้แล้วค่ะทุกคนออกดอกออกหน่วยให้แล้ว มะเขือเรากำลังงามเลยตอนนี้ ซุมนี้ปลูกหลัง จอดอกออกหมดแล้ว จอดอกจอหยังแล้วอ่ะแล้วใหญ่ ไปปลูกทั้งปีอีกปลูกใหม่ อันนี้บักเขือหยังบ่รู้ค่ะทุกคนค่ะนี่ มีแต่มะเขือเลยแม่ยายเพ็ญ ผักชีจีนกำลังงามเลย คุณน่ะหนาเลือตึนเลยมาเที่ยวนี้นี่คือรับกันเลยเด้อค่ะทุกคน ที่ยายเพ็ญเคยว่าจักหน่อยสิบ่มีหม่องย่างบ่มีหม่องย่างอีหลีเด้อค่ะนี่ เบิ่งแน่ งามหลายจนหาหม่องย่างบ่มีเลยพุ่นน่ะ มันจอดกัน <laughs> มันจอดกันแล้วเนาะค่ะเนาะ น่ะ พุ่นน่ะ มีแต่ที่สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยค่ะทุกคนที่นี่ มีแต่ที่สูงขึ้นก็จะจ่อหน่วยจ่อดอกขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ป๊าด ฮู้แต่ว่ามันจ่อดอกจ่อหน่วยนั่นล่ะค่ะแต่บ่รู้ว่า ซุมมันเป็นดอกก่อนอ่ะมันติดหน่วยให้หลายปานใดเนาะมันอยู่ข้างล่างค่ะทุกคนค่ะใบมันบังเนาะค่ะเนาะ ปื๊ดสะออนหลาย มึงแนบกับพ่อบอกแนบงามมากเลย มันจอดกันแล้วแม่มันมะเขือนี่งามงามแฮง จอดกันแล้ว จังหน่อยแล้วก็จะมีมะเขือบักพริกไปขาย นี่บักพริกเรา พริกเราหนาเหลือบติดสูง พริกกับพ่อพริกเด้ หอมเรานี่บ่ต้องห่วงดอก หอมงาม งาม พริกเริ่มแดงแล้วเด้ เริ่มแดงละ เริ่มสุกละซุ่มเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะ แดงแล้วค่ะทุกคนดกแห้งเนาะ สะออนอีหลี นี่เป็นกับเอาบรรยากาศในหัวในสวนมาให้ชมเด้อค่ะเด้อ คุณน่ะ เสียงเพลงก็ดังมาก เบิ่งว่าคลิปนี้ยายเพ็ญเนี่ยจะเป็นจังไดที่ลิขสิทธิ์บ่นี่ หอม งามหลาย ทุกคนเบิ่งงามอีหลีเด้ งามมากคุณ งามจริงๆ งามจริงๆ อันนี้สลัดเหล้าค่ะทุกคนค่ะ สลัดแม่ยายเพ็ญ มันไม่ค่อยเกิดสลัดนี่เนาะ ห่างอยู่ เกิดแต่เกิดห่าง อันนี้อีหยังเนาะนี่เนาะ คะน้าบ่ก็บ่รู้ค่ะทุกคนค่ะนี่ แต่ว่าอันนี้บ่รู้กล้าไหมนี่ เกิดดีหลายมันหยังเนาะนี่เนาะ มึงหมกปลาแข้งเรา ดอกขาวอากลากอยู่ งามมากเลย งามจริงๆ อู้ สะออนหลายเขียวตึบเลย ทุกคนเห็นต้นพริกแล้วค่ะเนาะสูงแฮง นี่ยังบ่ทันได้สุดเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ มันสิสุด สูงสุด ขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ สูงขึ้นอีก แต่ที่แน่ๆมะเขือนี่คือจอดกันแล้ว ก็บ่ทันได้โดนปานใดเนาะค่ะทุกคนเนาะยายเพ็ญน่ะทักทายกับพี่กับน้องออกมาสวนนี่ ยายเพ็ญก็ เอาบรรยากาศให้พี่น้องชมอยู่มื้อนั้นเฮายังเว้ากันอยู่เลย ว่าจักหน่อยสิบ่มีหม่องย่างนี่นี่มันแม่นแล้วเด้ค่ะทุกคนนี่นะ จอดกันละ สิบ่มีหม่องย่างซุ้มนี่คือปลูกก่อนนี่ซุ้มนี่ ซุ้มนี่มาทีหลังค่ะนี่แต่ว่าก็เริ่มงามแล้ว เนาะค่ะเนาะ มะเขือยังแม่นี่ซุ้มนี่ ซุ้มเดียวกันบ่มะเขือหมู่นี่บ่ มะเขือเดียวกัน เราแบ่งออกมาปลูกนี่ โอ้ปลูกมะเขือหลายหลายกว่าทุกปีเลยปีนี้ อันนี้มีหนามนี่สิเป็นมะเขือกรอบแล้วนี่มีหนามนี่ เขือกรอบ เขือกรอบหลายต้นอยู่นั่นมีหนาม มีหนาม มะเขือกรอบเนาะค่ะเนาะ ผักอีตู่ มาบ่ทันเราดอกค่ะทุกคนเราหดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เราหดแล้วยายเพ็ญก็เลย ย่างชมหัวชมสวนเพราะว่า ผักนี่ บ่กี่มื้อนี่ เฮาบ่ได้มานี่แค่2 มื้อ3 มื้อจังซี่นี่มันต่างเก่าเลยนี่จังเห็นนี่แหละค่ะนี่มะเขือต่างเก่าหลายแฮง มะเขือนี่ต่างเก่าหลายคักเลยแม่ บ่มีหม่องย่างแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มจอดกันแล้วนี่ ไม่มีที่เดินแล้ว คนเฒ่าก็ภูมิใจเนาะค่ะเนาะ ผักงาม แล้วก็ได้ขายอยู่เรื่อยขายอาทิตย์ละ2 ทีบ่ได้ขายซุมื้อเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปขายอาทิตย์ละ2 ครั้งเนาะค่ะเนาะ ทั้งกินทั้งขายล่ะค่ะนี่ บ่ได้ขายซุมื้ออีหยังดอก ขายอาทิตย์ละ2 เที่ยเนาะค่ะเนาะ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็เอาบรรยากาศยามมื้อแลง6 โมงแล้วเด้นี่ยายเพ็ญออกมาตั้งแต่5 โมง เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ทันแม่ยายเพ็ญ ที่แรก ชะลอเบิ่งว่าสิถ่ายคลิปดีบ่เพราะว่าเพลงมันดังแม่ค่ะทุกคนค่ะเสียงดังยายเพ็ญก็ว่าถ่ายดีหรือบ่ถ่ายดี เพราะว่าย่านมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยนั่นก็ออกมาก็เลยตัดสินใจถ่ายเนาะค่ะเนาะที่ลิขสิทธิ์ก็คือแล้วไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ